สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญรัตน์งามผักแว่น ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอโนนสุวรรณ วันนี้จะมาสอนวิชาเทคโนโลยีชีวภาพรหัส พว ศูนย์สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ระดับชั้นม.ต้น เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวันของคนเรานั้นมีบทบาทสำคัญยิ่ง ตั้งแต่การสวมใส่เสื้อผ้า วิธีการซัก อาหารที่เรารับประทาน แหล่งที่มาของอาหาร ยาที่ใช้ในการรักษา หรือแม้แต่เชื้อเพลิงที่เราใช้ในการขับเคลื่อนพาหนะ เทคโนโลยีชีวภาพมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตัวอย่างแรกๆของเทคโนโลยีชีวภาพสมัยโบราณได้แก่ การเพาะพันธุ์สัตว์ พืชและผล การใช้จุลินทรีย์ในการทำอาหาร ยีสต์ โยเกิร์ต ขนมปัง เบียร์ และไวน์ ความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพ ไบโอเทคโนโลยีคือการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ <coughs> และกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต เพื่อประโยชน์ใน ในหลายๆด้าน เช่น ด้านการแพทย์ การเกษตรอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อม สรุปง่ายๆก็คือการใช้ความรู้เรื่องสิ่งมีชีวิต เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์และโลก เทคโนโลยีชีวภาพมีประโยชน์อย่างไร ในด้านสิ่งมีชีวิต เช่น จุลินทรีย์ พืชสัตว์ หรือส่วนประกอบของสิ่งมีชีวิต เช่น เซลล์ เอนไซม์ เป็นเครื่องมือในการผลิตหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ การประยุกต์ใช้ความรู้ทางชีววิทยา เช่น ชีววิทยาโมเลกุล พันธุศาสตร์ ชีวเคมี จุลชีววิทยา เพื่อทำความเข้าใจและควบคุมกระบวนการต่างๆของสิ่งมีชีวิต การสร้างสรรค์นวัตกรรม เทคโนโลยีนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เช่น การพัฒนาวัคซีน ยา การปรับปรุงพืช การบำบัดน้ำเสีย การผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพ ด้านการแพทย์มีการผลิตยา วัคซีน การวินิจฉัย การบำบัดด้วยยีน ด้านเกษตรกรรม การปรับปรุงพืช การเพิ่มผลผลิต การควบคุมวัชพืช การพัฒนาปุ๋ยชีวภาพ ด้านอุตสาหกรรม การผลิตอาหาร เครื่องดื่ม สารเคมี พลาสติกชีวภาพ เชื้อเพลิงชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม การบำบัดน้ำเสีย การกำจัดมลพิษ การฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรม สรุปแล้วเทคโนโลยีชีวภาพเป็นศาสตร์ที่กว้างขวาง มีการประยุกต์ใช้ที่หลากหลาย โดยมีเป้าหมายหลักคือการนำความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตมาสร้างประโยชน์ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากเทคโนโลยีชีวภาพด้านอาหารก็คือโยเกิร์ต นมเปรี้ยว กิมจิ ชีส ขนมปัง ไวน์ พืช เอ็ม จี โอ พืชดัดแปลงพันธุกรรม ถั่วเหลืองทนทานต่อการยาฆ่าแมลง ข้าวโพดที่เพิ่มปริมาณแป้งหรือโปรตีน แอปเปิลที่เก็บรักษาได้นานขึ้น อาหารเสริม ข้าวสีทองที่มีเบต้าแคโรทีนสูง มันฝรั่งดัดแปลง พันธุกรรมที่มีโปรตีนสูงกว่า ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเทคโนโลยีชีวภาพด้านยา ก็ชื่อยาปฏิชีวนะ ยาเพนิซิลลิน เตตราไซคลีน วัคซีนป้องกันโรคต่างๆ อินซูลิน ผลิตจากแบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรมสำหรับรักษาโรคเบาหวาน หรือยาเฉพาะบุคคล โดยใช้ โดยการพัฒนาข้อมูลทางพันธุกรรมของแต่ละบุคคล อย่างที่ดิฉันเคยทำก็คือสเต็ม สเต็ม สเต็มศึกษา สเต็มข้อนะคะ รักษาแบบข้อเสื่อมโดยใช้สเต็ม ก็คือดัดแปลงโดยใช้เม็ดเลือดของตัวเองนะคะ มาฉีดเข้า เทคโนโลยีชีวภาพด้านการเกษตร คือพืชดัดแปลงพันธุกรรมทนทานต่อโรค แมลงศัตรู หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย มีการปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ให้มีผลผลิตสูงขึ้น ทนทานต่อโรค มีการใช้จุลินทรีย์ในการปรับปรุงดิน การควบคุมวัชพืช ส่วนด้านอุตสาหกรรม เอนไซม์ใช้ในกระบวนการผลิตต่างๆ พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้ เชื้อเพลิงชีวภาพคือไบโอเซล เอทานอล การผลิตสารเคมี การใช้จุลินทรีย์และเอนไซม์ การบำบัดน้ำเสียโดยการใช้จุลินทรีย์ ด้านอื่นๆ น้ำหมักชีวภาพใช้ในการปรับปรุงดิน บำบัดน้ำเสีย ในการวินิจฉัยโรค การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการตรวจหาโรค การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การขยายพันธุ์พืชและสัตว์ การใช้เทคโนโลยี การแก้ไขยีน เทคโนโลยีชีวภาพ มีการประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางและมีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งในด้านสุขภาพอาหารพลังงานและสิ่งแวดล้อม สำหรับดิฉันขอจบการนำเสนอการสอนวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ